สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานทางวิทยุเสียงอิสลามแห่งนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องก็ต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆที่ทำให้ผมที่ทำให้พี่น้องที่ทำให้เสียงอิสลามนั้นยังอยู่คู่กับสังคมมุสลิมนะครับขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงประทานคุณงามความดีนะครับให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ติดตามรับชมเสียงอิสลามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการตัฟซีรุลกุรอานครับวันนี้ตัฟซีรุลกุรอานของเรานะครับก็จะมาขึ้นกันนะครับในโองค์การที่ 10 องค์การที่ 18 นะครับโองค์การที่ 18 แล้วก็โองค์การที่ 19 ตลอดจนโองค์การที่ 20 นะครับ ซึ่งพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการตัฟซีรุลกุรอานเราก็นะครับพูดคุยกันมานะครับแล้วก็เราก็ได้ทำการอธิบายกันมาเรื่อยๆนะครับทีละโองค์การทีละโองค์การนะครับโองค์การไหนที่เป็นการอธิบายร่วมกันนะครับของบรรดานักวิชาการเราก็จะได้หยิบยกมาพูดคุยพร้อมกันนะครับแล้วก็ในวันนี้ครับ18 19 แล้วก็ 20 ก็เป็นโองค์การอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้และบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินก็หยิบยกมาอธิบายพร้อมกันนะครับพี่น้องเปิดไปดูนะครับในซูเราะห์อาลิอิมรอนนะครับโองค์การที่ 18 กันนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องใดบ้างในโองค์การนี้ครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม ชะฮิดัลลอฮุอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาฮูวัลมะลาอิกะตุวะอุลุลอิลมิกออิมัมบิลกิสต ลาอิลาฮะอิ ลาฮุวะอัลอาซีซุอัลฮะกีมุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับผมจะได้แปลนะครับศัพท์ของ คำแต่ละคำในโองการนี้ให้กับท่านพี่น้องนะครับได้เข้าใจไปตามๆกันนะครับคำว่าชาฮิดัลลอฮ์นะครับแปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงชาฮิดะแปลว่ายืนยันนะครับแปลว่ายืนยันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นทรงยืนยันอันนะฮูว่าแท้ที่จริงนั้นพระองค์นั้นนะครับอันนะฮูตัวนี้ก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าแท้ที่จริงพระองค์นั้นลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนะครับไม่มีพระเจ้าอื่นใดตรงนี้เนี่ยหมายถึงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะอิลลาเว้นแต่นะครับหรือนอกจากฮูอิลลาฮุวะหมายถึงนอกจากพระองค์เท่านั้น วัลมาลาอิกะตุและ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าววัลมาลาอิกะตุนะครับผมขออนุญาตแปลว่าเทวทูตเทวทูตหรือที่เรารู้จักกันก็คือบรรดามวลมาลาอิกะห์ที่ผมต้องแปลแบบนี้ก็เพราะว่านะครับพี่น้องหลายๆท่านที่เป็นต่างศาสนิกอาจจะฟังอยู่อาจจะชมอยู่นะครับก็คงจะยังไม่เข้าใจว่ามาลาอิกะห์แปลว่าอะไรมาลาอิกะห์นั่นก็คือเทวทูตนะครับคือสิ่งถูกสร้างชนิดหนึ่งที่ถูกกล่าวเอาไว้ระบุเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและเป็นสิ่งถูกสร้างที่ถูกสร้างมาจากรัศมีนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อว่าอุลุลอิลมะนะครับและบรรดาผู้ที่มีความรู้นะครับบรรดาผู้ที่มีความรู้เนี่ยอุลุลอิลมะตรงนี้หมายถึงผู้ที่มีความรู้นะครับก็อิมัมบิลกิสตีนะพวกเขา ดำรงเอาไว้ซึ่ง ความยุติธรรมนะครับก็อิมันแปลว่าดำรงเอาไว้บิลกิสตนะครับหมายถึงความยุติธรรมแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลอาซีซุลฮะกีมพวกเขาเนี่ยดำรงเอาไว้ซึ่งความยุติธรรมและพวกเขาก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ทรงอัลอาซีซแปลว่าผู้ที่ทรงเดชานุภาพอัลฮะกีมแปลว่าผู้ที่ทรงปรีชาญาณนะครับพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ที่ทรงเดชานุภาพและก็ทรงปรีชาญาณนะครับอันนี้ก็คือความหมายนะครับในคำศัพท์แต่ละคำแต่ละคำด้วยกันมาดูโองการต่อมานะครับในโองการที่19อินนัดดีนะอินดัลลอฮิอัลอิสลามุในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยืนยันนะครับว่ามัคตะลฟะอัลลซีนะอูตุลกิตาบะอิลลามิมบะดิมาจาอะฮุมุลอิลมุบะกยัมบัยนะฮุม วะมัยยักฟุรบิอายาติลลาฮิฟะอินนัลลอฮะซารีอุลฮิซาบิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการนี้ว่าอินนัดดีนะแท้ที่จริงแล้วศาสนาของนะครับศาสนาอินดัลลอฮ์ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คืออัลอิสลามุแท้ที่จริงแล้วศาสนาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับวะมัคตะละวะมัคตะลาฟะตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้กล่าวต่อนะครับคำว่าอิคตาลาฟาแปลว่าขัดแย้งวะมัคตาลาฟาแปลว่าสิ่งที่เขาขอมาอัฟครับ ไม่คำว่ามาตัวนี้แปลว่าไม่นะครับเขาไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะครับใครล่ะที่ไม่ได้มีความขัดแย้งกันอัลลาดีนะบรรดาผู้ที่ซึ่งอูตุลกิตาบะได้รับคัมภีร์นะครับตรงนี้ก็คือบรรดาชาวคัมภีร์นั่นเองนะอิลลามิมบะดิมาจาอะฮุมุลอิลมะเว้นแต่หลังจากที่นะมานะครับ ความรู้นะครับมายังพวกเขานะแล้วก็เว้นแต่ผู้ที่อะไรครับบักยัมบัยนะฮุมผู้ที่มีความอิจฉามีความริษยานะครับในระหว่างพวกเขานั่นเองแล้วก็ใครครับว่าไมยักฟุรและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธบิอายาติลลาฮิด้วยกับโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นซารีอุลฮิซาบพระองค์เป็นผู้ที่ทรงรวดเร็วในการสอบสวนนะครับในสองโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องราวที่นะครับเป็นการยืนยันนะครับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวพันกับการศรัทธาทั้งสิ้นเลยพี่น้องมาดูอีกโองการหนึ่งนะครับในโองการที่20ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟาอินฮาจูกะในตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟาอินฮาจูกะฟะกุลอัสลัมตุวะญะฮิยะลิลลาฮิวะมานิตตะบะอันนะครับตรงนี้อ่านว่าวะมานิตตะบะอัน วะกุลลิลลซีนะอูตุลกิตาบะ วัลอุมมียีนะ วะอัสลัมตุมฟาอินอัสลามูฟะกอดิฮตะดาว วะอินตะวัลลาฟะอินนะมาอะลัยกัลบะลากุ วัลลอฮุบะซีรุมบิลอิบาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับในโองการที่20นะครับซึ่งก็เป็นโองการที่ค่อนข้างยาวอีกสักนิดหนึ่งนะครับฟาอินฮาจูแปลว่าแล้วถ้าหากว่าพวกเขานั้นมีการฮาจูแปลว่ามีการโต้แย้งมีการขัดแย้งหรือมีการโต้เถียงกันนะครับฟากุลอัสลัมตูก็จงกล่าวว่าฉันนั้นยอมมอบนะมอบอะไรพี่น้องคำว่าอัสลัมตุแปลว่าฉันนั้นยอมมอบวะญะฮีนะครับวะญะฮีศัพท์เดิมแปลว่าใบหน้านะครับวะญะฮียะลิลลาฮิใบหน้าของฉัน ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววะมานิตตะบะอันแล้วก็บรรดาผู้ที่ทำการปฏิบัตินะครับคำว่าอิตตะบะอาแปลว่าผู้ที่ปฏิบัติตามฉันวะกุลลิลลาซีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับแล้วก็จงบอกจงประกาศจงกล่าวลิลลาซีนะอูตุลกิตาบบรรดาผู้ที่อ่านนะบรรดาผู้ที่อะไรคัมภีร์มายังพวกเขาวัลอุมมียีนะและบรรดาผู้ที่อ่านไม่ออก อัสลัมตุมนะพวกเขาก็ได้ทำการมอบนะมอบคำว่าอัสลัมตุมแปลว่ามอบตัวมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟาอินอัสลามูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะครับและถ้าหากว่าแน่นอนพวกเขาได้ มอบหมายมอบตัวของพวกเขาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยฟะกอดิตะดาวแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ก็จะทรงให้ทางนำแก่พวกเขาวะอินตะวัลเลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อแต่ถ้าหากว่าพวกเขาเหล่านั้นนะผินนะครับหรือว่าหันเหคำว่าตะวัลลาแปลว่าหันเหนะครับฟาอินนามาอะลัยกัลบะลากแท้จริงหน้าที่ของเจ้านะครับหมายถึงหน้าที่ของท่านรอซูลนั้นก็คือผู้ที่ ประกาศเท่านั้นแหละผู้ที่เผยแพร่คำว่าบาลากแปลว่าผู้ที่ทำการเผยแพร่เรื่องราวต่างๆที่เป็นสารเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าอะลัยกาตรงนี้กลับไปหาคนที่ทำหน้าที่เผยแพร่ก็คือรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวัลลอฮุบะซีรุนนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เห็นเป็นผู้ที่ทรงประจักษ์บิลอิบาดีแก่บรรดาปวงเบ่าของพระองค์ทั้งหลายนะครับในทั้ง3โองการนี้พี่น้องครับนักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่า3โองการเนี่ยนะครับที่เราอ่านกันมาค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะครับบอกว่าทั้ง3โองการเนี่ยเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงยืนยันตัวพระองค์เองในด้านความเป็นหนึ่งในด้านการ เป็นเอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพยานยืนยันและก็ถือว่าเป็นการเพียงพอนะครับกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยืนยันตัวของพระองค์เองเป็นพยานยืนยันด้วยกับพระองค์เองซึ่งเป็นที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับต่อให้สิ่งถูกสร้างมนุษย์หน้าไหนหรือใครก็ตามจะมายืนยันในการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็อาจจะถูกดิสเครดิตถูกอะไรนะครับถูกทำลายความน่าเชื่อถือได้แต่ในที่นี้ในโองการเนี่ยนักวิชาการบอกว่าเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงยืนยันตัวของพระองค์เองนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นที่สุดแล้วนะครับในการที่จะบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งที่พระองค์นั้นกล่าวสิ่งที่พระองค์นั้นได้ระบุเอาไว้เนี่ยเป็นความสัตย์จริงที่สุดแล้วนะครับดังนั้นนี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเริ่มต้นอายะห์นี้ด้วยกับคำว่าชะฮิดัลลอฮุอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาฮู แท้จริงพระองค์ได้ทรงยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรคู่แก่การเคารพสักการะนอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นวัลมาลาอิกะตุ วะอุลุลอิลมะกาอิมัมบิลกิสตแล้วก็บรรดามวลมาลาอิกะห์บรรดาเทวทูตตลอดจนบรรดาผู้ที่มีความรู้ที่เขาทำการดำรงเอาไว้ซึ่งความยุติธรรมเนี่ยพวกคนต่างๆเหล่านี้ก็ยืนยันในการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอยู่แล้วนะครับดังนั้นในโองการเนี่ยนะครับเป็นการยืนยันในความเป็นหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันในการเป็นพระเจ้ายืนยันกับใครอ่ะยืนยันกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ยินหรือสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับพระองค์ทรงยืนยันกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะให้เบานะครับให้คนที่เป็น สิ่งถูกสร้างเป็นมนุษย์มนาอย่างพวกเรานั้นได้รู้และก็ได้เข้าใจนะครับว่าการที่พระองค์ได้ทรงบังเกิดพวกเรามาเนี่ยจุดประสงค์ทั้งหมดก็คือการที่จะทำให้พวกเรานั้นเคารพสักการะภักดีต่อพระองค์แต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นดังนั้นสิ่งถูกสร้างทั้งหมดนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ทรงนะครับพึ่งพาอาศัยไม่ต้องการ การพึ่งพิงสิ่งหนึ่งสิ่งใดบนโลกใบนี้เหมือนกับที่นักวิชาการมุฟัสซิรินหยิบยกอายะห์อัลกุรอานอีกโองการหนึ่งมาอธิบายนะครับบอกว่าลากินิลลาฮุยัชฮะดุบิมาอันซะละอิลัยกะอันซะละฮูบิอิลมิฮิบอกว่ายังไงครับแต่ทว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลากินิลลาแปลว่าแต่ทว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยัชฮะดุบิมาอันซะละอิลัยกะได้ทรงยืนยันในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมาแก่เจ้านะครับแก่ นะครับศาสนทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันซะละฮูบิอิลมิฮิพระองค์ได้ประทานสิ่งนั้นลงมาด้วยกับความรอบรู้ของพระองค์นะครับอยู่ในซูเราะห์อันนิซาโองการที่166นะครับอันนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงยืนยันการเป็นพระเจ้าการเป็นเอกภาพของตัวพระองค์เองต่อจากนั้นครับนักวิชาการก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าทั้ง 2-3 อายะห์เนี่ยนะครับเป็นการให้เอกภาพซึ่งเป็นการ เป็นพยานของบรรดามวลมาลาอิกะห์หรือบรรดาเทวทูตตลอดจนบรรดาผู้รู้นะครับต่างก็มารวบรวมเอาไว้เพื่อที่จะให้เป็นสักขีพยานให้เป็นพยานยืนยันด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเนี่ยวัลมาลาอิกะตุนะครับ บรรดามวลมาลาอิกะฮ์หรือบรรดาเทวทูตวัลมาลาอิกะตุวะอุลุลอิลมะกออิมัมบิลกิสตนะครับและบรรดาผู้รู้บรรดานักวิชาการต่างๆนะครับที่ดำรงเอาไว้ซึ่งความยุติธรรมนะตรงนี้เองนักวิชาการบอกว่าอันนี้แหละครับเป็นการย้ำเป็นการยืนยันแบบซ้ำแบบย้ำทวนเป็นการตอกย้ำซ้ำทวนนะครับถึงข้อความที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พระองค์ก็ได้ทรงปิดท้ายอายะห์ด้วยกับคำว่าแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอาซีซุนอากีมุนนะครับเป็นผู้ทรงเดชานุภาพแล้วก็เป็นผู้ทรงปรีชาญาณนะครับบรรดาผู้รู้บรรดามวลมาลาอิกะห์ต่างก็ยืนยันในความ ยิ่งใหญ่ความเดชานุภาพของพระองค์นะครับด้วยกับคำว่าอัลอาซีซตรงนี้นะครับความหมายก็หมายถึงความยิ่งใหญ่ความที่ทรงเกียรตินะครับหรือว่าเดชานุภาพนั่นเองคือนะครับตรงนี้ลักษณะตรงนี้แปลว่าไม่มีใครนะครับที่จะมีความเสมอเหมือนได้ส่วนคำว่าอัลฮากีมนะครับแปลว่าผู้ทรงปรีชาญาณเนี่ยนะครับเป็นการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้พระองค์ได้ทรงวางบทบัญญัติต่างๆเอาไว้แล้วก็ทรงทำสิ่งต่างๆมากมายในสากลจักรวาลดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มนะครับ อายะห์ต่อมาด้วยกับการประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงรับรองศาสนาหนึ่งนั่นก็คือศาสนาอิสลามนะครับด้วยกับอาการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเนี่ยอินนัดดีนะแท้จริงศาสนาอินดัลลอฮ์ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คืออัลอิสลามุคือศาสนาอิสลามข้อความนี้บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่าเป็นการบอกกล่าวเป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อธิบายให้รู้นะครับว่าไม่มีศาสนาใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงยอมรับนะครับนอกจากศาสนาอิสลามเท่านั้นดังนั้นนี่คือความจำเป็นของบรรดานะครับคนในทุกยุคทุกสมัยคนที่ปฏิบัติตามคัมภีร์เล่มก่อนๆนะครับจึงจำเป็นจะต้องหันเข้ามา น้อมรับนะครับแล้วก็ประกาศเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับดังนั้นตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันเอาไว้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็เป็นศาสนาของบรรดารอซูลไม่ว่าจะเป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือจะเป็นรอซูลที่ถูกแต่งตั้งมาก่อนหน้านี้ในทุกยุคทุกสมัยก็ตามก็จะปฏิบัติตามศาสนาอิสลามเท่านั้นจนกระทั่งมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราดังนั้นผู้ใดที่นะครับจะไปพบกับอัลลอฮ์จะไปเจอกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์หลังจากที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกแต่งตั้งมาแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่เขาจะต้องยึดมั่นอยู่บนหลักธรรมคำสอนของศาสนาอิสลามไม่อนุญาตให้เขานั้นไปนับถือศาสนาอื่นใดเพราะศาสนาอื่นนั้นเป็นศาสนาที่ไม่ได้ถูกรับรองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานักวิชาการมุฟัสซิรินก็หยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อาลอิมรอนองค์การที่85ที่เราอาจจะยังไปกันไม่ถึงนะครับแต่ว่านักวิชาการหยิบยกมาอธิบายบอกว่ายังไงครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในโองการนี้นะครับว่ามัยยับตะกีฆอยรัลอิสลามิดีนันฟะลัยยุกบะละมินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคาซิรีนผู้ใดก็ตามใครก็ตามที่พยายามแสวงหาศาสนาอื่นหรือว่าแนวทาง อื่นใด ที่นอกเหนือจากศาสนาอิสลามแล้วเราก็นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายังไงครับวะลัยยุกบะละมินฮู ศาสนานั้นก็จะไม่เป็นที่ถูกตอบรับนะไม่เป็นที่ถูกตอบรับมินฮูจากเขาเป็นอันขาดวะฮุวะฟิลอาคิเราะตีและสำหรับเขานั้นในวันปรโลกหรือว่าวันกิยามะห์เนี่ยนะครับมินัลคอซีรีนเป็นผู้ที่อยู่ในความขาดทุนนะครับมินัลคอซีรีนนักวิชาการบางท่านอธิบายว่ามินัลกาฟิรีนอยู่ในสภาพที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการแจ้งให้รู้แล้วก็เป็นการวางกระตั้งอย่างเป็นทางการให้ได้รู้ว่าศาสนาที่แท้จริงนั่นก็คือศาสนาอิสลามและศาสนาอิสลามนั้นจะเป็นศาสนาที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการก็ได้พยายามอธิบายนะครับก็จะมีคำอธิบายของนักวิชาการอีกนะครับสักพอสมควรเหมือนกันพี่น้องก็ติดตามรับชมมานะครับเพราะว่าโองการนี้เราพูดคุยกันมานะครับ 2-3 โองการเนี่ยนะครับเป็นการอธิบายที่บรรดานักวิชาการก็หยิบยกอายะห์อัลกุรอานมาเพื่อที่จะได้พูดคุยและก็อธิบายซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้เรานั้นได้รู้ถึงที่มาที่ไปแล้วก็ความหมายที่แท้จริงของอายะห์อัลกุรอานแต่ละโองการแต่ละโองการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโองการที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับคงจะได้มีโอกาสกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกับท่านพี่น้องในโอกาสต่อไปวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม